พี่น้องทุกท่านนะคะ กลับมาที่เดิม เดินไปนู่นดีกว่านะคะ ไปที่ศูนย์อาหารดีกว่านะ ไปดูแล้วกับข้าวที่เรานะคะไม่ชอบกินนะคะ ไปหากินที่ศูนย์อาหารนะคะ อุ้ยเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยนะคะ เสื้อผ้าสวยๆวันนั้นคุณย่าเห็นอยู่ มาที่ศูนย์อาหารดีกว่า หาอาหารกินก่อน เสียงเพลงอีกแล้วนะคะขอสต็อปเสียงเพลงมันดังนะคะติดลิขสิทธิ์ไหมเอ่ยนะคะ สั่งปูนะคะตำปูม้านะคะ ตำปูม้าก๋วยเตี๋ยวนายพล ตำปูม้าเสียงเพลงดังนะคะถ้ามาสั่งนะคะมาที่นะคะ ศูนย์อาหารนะคะ สั่งตำนะคะตำ อุ๊ยตำปูปลาร้าอีตำ ปูทะเลจะตำกินปูกุ้งสดแต่ว่ามันไม่มีนะคะ มันไม่มีกุ้งนะคะก็เลยกินปูแทน นะ ปูกุ้งในรถนะคะซื้อมาเยอะเลยนะคะไปเซ็นทรัลซื้อกุ้งซื้อหมูซื้อไก่นะคะ ซื้อกุ้งนะคะ ซื้อเยอะเลยนะคะขนมจีนนะคะ ขนมจีนแคบหมูนะคะ <laughs> วันนี้มาหาหลานนะคะขับรถเลยนะคะ หนูมัวขับรถเพลินเลยไปนะคะต้องกลับมาอีกรอบถ้าเสียงเพลงขึ้นคุณย่าขอปิดเสียงนะคะนี่นะคะ สุดนะคะ เสียงเพลงนะคะน่าจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะคะ ยังมีแต่เสียงดนตรีอยู่นะ เอาลูกชายทักมาเดี๋ยวก่อนนะคะ เอา ฮัลโหลครับ โม้ยแม่สั่งตำปูเนี่ยไปกินปูนหมออันใส่จานเนี่ยละตำอันปูกุ้งเขาไปกินด้วยลูกบ่โอเค ครับครับครับอีแม่อยู่นี่กะจันนี่กะจันคลินิกอ้ายนี่กะแม่อยู่เนี่ย <laughs> แม่ไปแล้วมันมีอย่างที่น่ากินที่เขามักอ่ะแม่ก็เลยมาซื้อตำเนี่ยมันจะซื้อตำกุ้งปูกุ้งเอ้ยตำส้มปูกุ้ง กุ้งสดมันมีซื้อปูโอเคอยู่จันเดียวนี่กะจันไอ้นี่กะเคเคเดี๋ยวแม่ไปค่ะ เฮ้อ เออไป ครับครับครับ ไปกินกับลูกนะคะเนาะไปกินกับลูกเนาะ ไปกินกับลูกเสียง อยู่คลินิกนี่แหละนะคะชั้นเดียวคลินิกลูกเนี่ยนะคะเรียบร้อยแล้วกระเจ้าลูกจ่ายเงินสดมันก็ ฮะ เคาน์เตอร์ใช่ไหมเอาแม่ไม่ดูอะไรเนาะเท่าไหร่นะลูกทั้งหมดเดี๋ยวแม่ซื้อ 120 ใช่ไหม แคบหมูกับนั่น แคบหมูกับขนมจีน 120 เดี๋ยวแม่ไปซื้อคูปองก่อนนะ ไม่ได้ดู เดินมาเฉย ลูกโทรมาให้ไปกินที่คลินิกด้วยกัน <laughs> เปิ่นจริงๆ คุณย่านะคะ ศูนย์อาหารก็ต้องซื้อคูปองเนาะ ขอโทษจริงๆ นะคะ ไม่ค่อยมานั่งกินนานแล้ว ซื้อคูปอง 120 จ้า อันนี้ก็ได้ เดินผ่าน เจ้า ซื่อบื้อ ซื่อบื้อ คุณย่าไม่ได้มาซื้อนานแล้วนะ ไม่มาเดินกิน ไม่ได้มากิน มานั่งกินทุกครั้งที่ไหนแล้วก็คูปองนะคะ อ้าวลูกจ้า แม่ขอใส่กล่องใส่นี่ หรือว่าเนี่ยไปกินที่เนี่ย ใส่กล่องให้แม่ดีกว่า ไปกินที่คลินิก ไม่มี แม่ถือนี่ไป เดี๋ยวมาคืนได้ไหม เนี่ย ตรงคลินิกเนี่ยค่ะ คลินิกยิ้มเนี่ยค่ะ คลินิกหมอยิ้มเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปได้ไหม
อ้าว ใส่ถุงได้ไหมลูก ถุงก็ได้ ไปกินกับลูก ลูกเรียกพอดีเลย เขาซื้อของงานฟรีข้างล่างมา ใส่ถุงให้แม่ก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปกินที่คลินิกนะ ขอโทษนะ <laughs> พอดีลูกโทรมาซื้อกับข้าวมา แม่ไปเดินที่งานกินข้างล่างแหละ ฝนมันตก ตกเยอะเลยอะ ตกอันนี้เปียกเลย ไปเดินที่งานข้างล่างนี่ แคบหมูลูกชายแม่ซื้อเขาทอดไหนไม่รู้ <laughs> นี่เอาไปแล้ว แม่เอาเป็นขนมจีนดีกว่าเด้อ แคบหมูแม่มีนั่นแล้วนะลูก นี่นะ แม่คืนนะลูกจ๋า แคบหมูลูกเขาทอดที่ไหนไม่รู้ ที่เนี่ย แถวเนี้ย ในเนี่ย เดินไปแล้วก็ชั้นล่างใช่ไหม แล้วขึ้นมาอีกที มาโรงอาหาร ปิดกี่โมงลูก 4 ทุ่มใช่ไหม
ร้านค้านี่ปิด
2 ทุ่มใช่ไหม เผื่อเราเก็บเรา
3 ทุ่มประมาณ 3
เออ เผื่อเราเก็บล้างอะไรอีกเนาะลูกเนาะ ยกเทเลย โทรมาบอกไปเรียกไปกิน พี่เลี้ยงหลานๆก็มากินกันเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็นะขอจบที่เพียงแค่นี้นะคะ เราไปกินที่คลินิกลูกนะคะ